สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักฝนตกหนักมากเลยครับผม เรามาเปิดดูนะครับผมจะซ่อมรถท้ายเบนซ์นะครับผม เอ้าทำไมน้ำมันขังนะผมดู น้ำท่วมเลยนะครับผม ฝนตกเมื่อคืน
โอ้ ทำยังไงบ้างจะแห้งให้เขาเนี่ย
ได้เป็นคุแล้ว
น้ำมันเข้าตรงไหนวะ
ตะเข็บมัน
ฮะ
ตะเข็บมัน
ตะเข็บมันน่ะเหรอ ใช่ ใครก็หา
ตะเข็บไหนเราก็ไม่รู้อะ
เนี่ยบอกว่าจอดอะไรน้ำเข้าเต็มเลยป่ะ
ฝนตกหนักเมื่อคืนนะ เอาอันนี้ก็อยู่ที่ตัวรถด้วยนะไม่ได้เราก็ปิดประตูเรียบร้อยนะเรามันก็ไม่ได้
ปิดแน่นอยู่เมื่อวานปิด เอากุญแจเก็บ
เราไม่ได้ลืมเปิดประตูไว้ซะหน่อย
ปิดแน่นไม่ใช่ไม่ได้ปิดแน่น
อ่ะ เอาไป
เราจะทำให้เขายังไงให้มันแห้ง
ให้เขาไปจัดการเองแล้ว แล้วก็วิทย์ให้หน่อยนึง
มันก็เหม็นอับชื้นกว่า
แล้วก็จัดการเอา อ่ะจะปล่อยให้มันแห้ง อ่ะน้ำไปเท เดี๋ยวเราต้องรีบประกอบ ถังน้ำมันก่อนเดี๋ยวฝนมันจะตกอีก เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราต้องประกอบถังน้ำมันก่อนเดี๋ยวฝนมันจะตก วันนี้ฟ้าก็ครึ้มๆนะผม
ชื้นเลย
เดี๋ยวถ้าตกอีกน้ำเข้าอีกนะครับผม
ตัวเองเอาน้ำ เอาผ้ามาซักที่เขาก็พอ
ไป มาเทอะไรตรงนี้อีก
ต้องเอาผ้ามาซัก
นะเอาแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยว เอาถังน้ำมันขึ้นก่อน ลมเย็นๆมาอีกแล้วมาแน่เลย
เอาเลยเขาเอามา